สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整魷魚粉絲沙律俾大家睇。วันนี้จะมาทำปลาหมึกยำวุ้นเส้นให้ดูจ้า อันนี้ปลาหมึกกับวุ้นเส้นนะคะ เราลวกไว้แล้วนะคะ 呢度係魷魚同埋粉絲啊，淥咗佢啦，淥一淥啦啊，เราลวกน้ำไว้แล้วนะคะ 咁啊放嗰啲海鮮醬汁落去，ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมดอง 落啲蒜頭啲汁落去啊，醃咗啲蒜頭汁落去，โอเค 落啲糖落去，ใส่น้ำตาล น้ำปลา 魚露落去，落啲魚露落去，落啲檸檬落去啦，ใส่น้ำมะนาวเข้าไปจ้า โอเค ทีนี้เราก็ทำการยำก่อนนะคะ 撈一撈啊佢啊 ชิมดูก่อนนะคะ 試一試味佢 夠晒味 รสชาติพอดีไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ไม่ต้องเติมอะไรแล้วจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่หอมแดง จะมาใส่หอมใหญ่ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ 咁啊落啲洋蔥落去同埋啲芹菜落去啊，洋蔥芹菜放落去啦。我就想落啲少少糖落去啊，ใส่น้ำตาลอีกประมาณครึ่งช้อนนะคะ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ 咁啊撈一撈啊佢。魷魚粉絲沙律，泰式嘅。嗱，啲人減肥就啱啊，啱晒啦，減肥就食沙律就啱晒啦，ลดความอ้วนนะคะ ว้า สีสันน่ากินมากเลยจ้ะ รสชาติพอดีแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนจ้ะ 試一試味先，試一試味先啊。ทีนี้เราก็มาชิมนะคะ อร่อย อร่อยแล้วจ้า 好好食啊，好好味啊，夠晒味㗎啦，OK。
ใส่จานได้เลยจ้า ใส่จานได้เลยจ้ะ 搞掂啦，可以上碟。魷魚粉絲沙律搞掂啦，好惹味嘅呢度，好開胃，就咁食啊！好啦，上碟先。ขออนุญาตใส่จานก่อนนะคะ โอเค 搞掂啦，大家，ยำวุ้นเส้นของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อย ชิมก่อนนะคะ ชิมอีกทีหนึ่งก่อน อร่อยแซ่บมากเลยจ้ะ ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่ๆ เลยนะคะ ตัวใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ จ้า โอเคจ้า มาจ้า แซ่บๆ ด้วยกันจ้า มากินเด้อจ้า 嚟啦，大家一齊食啦，好好食噶啊！咩味咧？就啊酸，少少甜，同埋辣，少少辣嘅啊，有啲鹹味，又夠晒味，有啲糖，酸辣，甜酸辣啊，就好開胃噶，大家。好啦，拜啦จ้า 拜拜จ้า。